ลิซ่าสวยสั่งได้ร้องเพลง Money หยุดบลิงออสเตรเลียได้ทั้งฮอลล์แบบเงียบกริบ ชุดสีฟ้าเมื่อวานเนี่ยก็มาใหม่นะคะ โอ้ยน่ารักมากๆค่ะ ตรงกระโปรงก็แบบว่าเป็นฟูๆด้วยนะ แถมเธอค่ะเมื่อวานเรียกว่าต่อผมยาวเนี่ยเร็วมากๆเลย เพราะว่ารอบ sound check เนี่ยผมยังสั้นอยู่เลยนะคะ แต่ว่าตอนเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยก็ผมก็ยาวแล้วอะค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเมื่อวานเนี้ยพวกเธอเล่นคอนเสิร์ตที่ออสเตรเลียบ้านของโรเซ่ใช่ไหมก็เลยมีโมเมนต์ค่ะ โรเซ่เนี่ยเขินเลยนะ พอถูกขอให้ร้องเพลง Coming Home อะนะคะ แต่แม้ว่าจะเขินยังไงค่ะ เธอก็ร้องให้ฟังด้วยเหมือนกันอะไปดูโมเมนต์นั้นกันเลยค่ะคุณผู้ชม
Seven, eight. Guys, come on. Rosie, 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 Rosie. Oh my god, I can't do it.
You can do it.
I, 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 was, I just thought, okay,
Five,
six,
six, seven,
Coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell Melbourne that I'm coming.
และก็มีที่น่ารักนะคะ ก็คือมีบลิงค่ะทำป้ายนี้ให้กับโรเซ่เขียนว่า Home Sweet Home นะคะ แล้วก็น้องลิซ่าค่ะมีความขี้แกล้งเนาะก็ยกชูป้ายนี้ค่ะให้กับโรเซ่ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเธอก็ดูเขินมากๆเลยเนาะ ส่วนทางด้านเจนนี่ค่ะร้องเพลง You and Me ก็มีการเปลี่ยนลุคด้วยเหมือนกันนะคะ เมื่อวานนี้มาแบบหวานๆค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีคนสังเกตนะ เห็นว่าพี่จีซูค่ะได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าด้วยเหมือนกันทำให้เธอค่ะต้องใส่รองเท้าที่ไม่เหมือนกับคนอื่น แล้วก็เต้าลิค่ะ เหมือนว่าต้องเปลี่ยนเนาะมาใส่รองเท้าเหมือนกันกับพี่จีซูด้วยอีกคนนะคะ ก็เป็นความน่ารักมากๆเลยค่ะ ใส่ใจกันดี เห็นแล้วก็อบอุ่นนะคะ พวกเธออยู่กันแบบพี่น้องอยู่กันแบบครอบครัวจริงๆแอดก็เอาเก็บตกโมเมนต์น่ารักน่ารักจากคอนเสิร์ต Born Pink Day One นะคะ ที่ออสเตรเลียมาฝาก แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะจะมีคอนเสิร์ตอีกนะคะ ก็มารอติดตามชมกันค่ะคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า